เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเรา เมื่อไรจะมีใครใครสักคนนะที่รักเรา ยิ่งร้องยิ่งเหงา ยิ่งเศร้ายิ่งซึม ทำไมนะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นร้องเร็วบ้างล่ะเพิ่มจังหวะให้มันเร็วขึ้น อาจจะมีอะไรดีก็ได้นะ แต่ ความรักความรักเจ้าคะไม่เคยเข้ามาให้หนูเล่นตัว นั่นไง ร้องอีกทีอีกทีก็ไปอย่างนั้นตลอด เราเป็นคนโสดใช่สิ หนูมันไม่สวย เหมือนชมพู่อารยาเอฮักเก็ต ยาย่าพอลล่าเทเลอร์สวิฟ ใช่สิ หนูมันไม่ผอม เหมือนไม้เสียบลูกชิ้นปิ้ง ที่ปิ้งอยู่บนตะแกรงแล้วมีเตาถ่านรองอยู่ข้างล่างแล้วพอแม่ปิ้งไปปิ้งมาปิ้งไปปิ้งมาเป็นกระสุก แล้วก็ไปจิ้มกับน้ำจิ้ม แล้วกินกับแตงกวากรุบๆกรอบๆใช่สิมันไม่ได้อย่างนั้นนี่ นั่นไงจุดเด่นเลย ใช่สิขาหนูมันใหญ่ คนนู้นพูดว่าเหมือนหลักกิโลบ้างเหมือนขาก็สนุกบ้างทำไมอ่ะหนูก็อยากขาเรียวเหมือนกันอ่ะ ทุกวันนี้ก็ทำได้แค่เรียว เรียวเธอข้างดัก รักเธอข้างเดียว โอ้ยฟ้าจะรังแก แต่ ไอ้หนูผมสั้นนะคะ นี่ไม่ใช่ทรงกะลานะคะ ไม่ใช่ทรงคุณนายโฮด้วยนี่มันทรงดอกกระทุ่มค่ะ รู้จักไหมคะดอกกระทุ่ม เอ้ย พอพูดถึงเรื่องผมสั้นแล้ว คือว่าตอนเนี้ยหนูแอบชอบคนคนหนึ่งอยู่ เขาน่ะผมสั้นเหมือนหนูเลยอะ ค่ะ ว่าแต่ว่าวันนี้นะเขาอะมาดูหรือเปล่าเอ๊อยู่ไหนนะ อยู่ข้างบนหรือเปล่าหรืออยู่ว่าอยู่ข้างล่างเวที แต่คงไม่หรอกคงอยู่ข้างหลังเวทีมากกว่า โอ้คุณพระช่วยกล้วยชุบแป้งทอด เจอ เลย เจอนี้มีแต่ไทย ใจนี้มีแต่เธอเชดโอ้โห ทำไงดีทำไงดี ทำไงดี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  แฮมมี่คะถ้าแฮมมี่ชอบเขาแฮมมี่ต้องไปบอกรักบอกชอบเขาเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยแฮมมี่ก็จะต้องอ้างว้างเศร้าเปล่าเปลี่ยว แล้ววันที่14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์แฮมมี่ก็จะต้องแต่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 นอนเดียวดายเฮ้เฮ้เฮ้เอาดิ้นไปดิ้นไปดิ้นมานอนดิ้นมาดิ้นมาดิ้นไปดิ้นไปดิ้นมาดิ้นมาดิ้นมาดิ้นไปแต่แดมแต่แดมแต่ อยากนอนเดียวดายเหรอคะ ไม่ต้องนอนเดียวดายเหรอคะแต่หนูเป็นคนขี้อายทำไงดีคะ แฮมมี่คะ เราเป็นหญิงไทยใจงามจะไปบอกรักบอกชอบผู้ชายเขาก่อนเนี่ยมันดูไม่ดีไม่งามนะคะ เป็นหญิงไทย จะต้องรักนวลสงวนตัวเข้าไว้ ให้กับชายผู้เป็นที่รัก มอบความบริสุทธิ์ให้เขา มอบความน่ารักให้เขา อย่างนั้นแหละค่ะสง่าสง่าเข้าไว้ ท่องไว้นะคะรักแท้ทำตามสิคะ ใช่ค่ะ ว่าแต่ว่า รักแท้นั่นคืออะไรคะ ตับไตไส้พุงกางเกงที่นุ่มเหมือนที่น้ำชาบอกหรือเปล่าคะ แฮมมี่ขอโทษไม่รู้ทำไงดีอะ แฮมมี่คะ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  หยุดค่ะหยุดนะคะ เดี๋ยวหนูจัดการเองนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคำปรึกษา ขอบคุณค่ะ เอาวะยังไงเป็นการโอ้โห โอ้ยโอ้ย อยากจะกินกลืนเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กิน สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดี สวัสดีค่ะคือว่ามีอะไรจะบอกอย่าเพิ่งพูดเลยนะคือว่า เวลาเราเจอหน้าเธอทีไรเราต้องรีบขี่จักรยานไปซื้อผักที่ตลาดหนองมนทุกทีเลยอะผักอะไรผักอะไรอะ ผักไหมถ้าจะลิด ผิดไหมถ้าจะรักเฉ เคยจุงไปเคยจุงไปเคยจุงไปเฮ้ยถูกแล้วเคยจุงไปอะ เอออย่าทำหน้าอย่างนั้นสิคะขอโทษตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้ววะ ไงเป็นกัน คือว่า ชอบแถบฮะ ชอบแถบฮะอะไรนะ ชอบแถบ แอบชอบเธอนะ ขอกอดหน่อย
แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็ไม่รู้แต่ โอ้ย คือจะบอกว่าช่วงนี้ไม่รู้เป็นไร ติดแรงเงามากเลย ไม่ใช่แรงเงาธรรมดานะแรงเงาของNitedSilp Showอะ เคยดูกันป่ะ ใน YouTube อะ ที่บ้านไม่มีเน็ตเหรอ ที่มันมีตอนหนึ่งทีเซอร์มันพูดว่าซอนซอนจะได้ไปไหนอ่ะ อะไรนะ เซ็งจังเลย ไก่ตอนหนึ่งไอตอนน้องพาเจอกับมุตาน้องพูดว่านี่บักอะไรนี่บักอะไรนี่บักอะไรมาช้า มุตาตกบันได ตกบันไดโคตรด่า แต่ เวลาดูทีไรทำไมต้องหิวทุกทีเวลาดูทีไรทำไมต้องหิวทุกที หิวอะ เป็นนักแสดงนะ แต่ดูหน้าดิ ปากเป็นกระจับ คิ้วก็โก่งใช้ได้แต่เสียอย่างเดียว ดันมีพุงกับปีกข้างขาว เขาบอกว่ากูชอบใส่สร้อยสร้อยหาเลยล่ะหนังติดคออยู่ ทั้งปีเลยไม่รู้ทำไมเนี่ยไม่เจอใครคือใจจริงก็อยากกินน่ะแต่มันกลืนไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันอ้วนแล้วน้ำหนักมันเยอะแล้วคอยดูแล้วมัน มึงทำร้ายกูมากเลย ทั้งปี ใช่สิ เหมือนอยู่คนเดียวมานานจนวันนี้ จะกี่ปีกี่ปีไม่เปลี่ยนผัน แค่กูอ้วน จักรแล้ เปียกคัน กูก็คนเหมือนกันหรือไม่ใช่ แม้จะเดินขาเบียดดังปุ๊บ อย่าใกล้ชิดมันจะผิดที่ตรงไหน เดินเข้าหาพวกมึง ก็ปืนใส่ ผิดตรงไหน บอกเท ผิด กูมาอยู่ที่นี่ทำไม ทั้งปีไม่มีอะไรจะเจริญ ไม่เคย เลยต้องทำอะไรดีล่ะก็ได้แต่ร้องเพลงปลอบใจนี่แหละ คนอะไรคนอะไรคนอะไรชอบเดินหนีไปแล้วไม่เคยเลี้ยวแลเขาทำไมเขาทำไมเขาทำไมชอบเดินหนีไปแล้วไม่สนใจแฮเขาคนเยอะเรื่องเยอะเยอะไปเสียใจเสียใจเสียใจอยากให้รู้เอาไว้ว่าเสียใจแต่ไม่แคร์อยากให้รู้เอาไว้ว่าเสียใจแต่ ก็แคร์